We don't let things loose.
Hey, Mister English guy, I think your egg is hatching.
I don't think I'm dreaming.
What gave it away?
I ain't got the brains to make this up.
Wreaking destruction and then disappearing without a trace. Witches live among us.
We've lived in the shadows for too long. I ask all of you, who does this protect? Us or them?
Our help.
Was that everything that came out of the case?
I won't let another one die.
I refuse to bow down any longer. Time is running out, Mister Scamander.
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเรื่อง Fantastic Beasts and Where to Find Them สัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่ ก่อนอื่นเลยนะครับ คลิปนี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่ปล่อยช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าผมติดภารกิจและภาระงานนะครับทำให้ไม่สามารถเข้ารับชมภาพยนตร์ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะขอพูดถึงความรู้สึกหลังจากชมภาพยนตร์ก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าคลิปนี้นะครับ ผมอาจจะทำรีวิวได้ไม่ละเอียดมากนักนะครับ เพราะว่าตัวผมเองนะครับ ไม่เคยดูภาพยนตร์เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์มาก่อนเลยนะครับ สักกระภาคเลยครับ แล้วก็งานเขียนของ เจ เค Rowling ผมก็ไม่เคยอ่านนะครับ เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องแรกนะครับที่ผมมีโอกาสได้เข้าไปรับชมนะครับ เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ก่อนที่จะเกิดขึ้นของแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับอ่ะมาฟังความรู้สึกของผมกันเลยดีกว่านะครับว่าไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลยนะครับ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างผมเนี่ยไม่เคยรู้เรื่องเลยนะครับ ว่าจะชมภาพยนตร์เรื่องนี้รู้เรื่องไหมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีความรู้นะฮะ ไม่ ไม่เคยดูนะครับ ก็ดูรู้เรื่องได้นะครับ แต่ก็บางตอนนะครับที่เขาอาจจะพูดถึงโยงเข้าไปในเรื่องที่มันจะมีแฮร์รี่พอตเตอร์หน่อย เราก็จะไม่รู้เรื่องลึกซึ้งนะครับในตอนนั้นครับ แต่ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับ คนที่ไม่เคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างผมเนี่ยก็ดูอย่างสนุกได้ฮะ ผมก็สนุกครับ แล้วก็เนื้อเรื่องก็สร้างได้ตื่นเต้นนะครับ ตลอดทั้งเรื่องนะฮะ อาจจะยังเหมือนกับปล่อยออกมาไม่สุดนะครับ ทางได้ข่าวว่าเขาจะมีถึง ห้า ภาคด้วยกันนะครับ และภาคนี้ก็เป็นภาคแรกครับ ก็ ก็ทั่วไปครับ ก็คงต้องกักไว้ก่อนนะครับ
Your egg is hatching.
มาพูดถึงข้อดีของภาพยนตร์เรื่องนี้กันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าสัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่แน่นอนครับ ข้อดีของเขาก็คือเนื่องจากมีพ่อมดแม่มดแล้วก็มีสัตว์มหัศจรรย์ครับ ข้อดีจริงๆเลยครับของข้อนี้อยู่ที่สัตว์มหัศจรรย์ครับ แบบว่าทำได้หลาย character บางตัวก็ทำป่วนเมืองเป็นเรื่องจุ้นวุ่นวายดูสนุกกันไปเลย บางตัวก็มีประโยชน์ บางตัวก็อาจจะน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยครับ คือทำได้หลากหลายเข้าสู่จินตนาการของเด็กๆได้นะครับ ข้อดีข้อต่อไปนะครับ เรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าผมมองเป็นข้อดีนะฮะ ก็เหมือนกับว่าสอดแทรกคู่จิ้นเข้าไว้นิดๆหน่อยๆครับ เพื่อเป็นความอร่อยของอรรถรสการชมภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็นำตัวละครนะครับที่ เป็นหนุ่มวัยหนุ่มสาว เป็นวัยกลางคนเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็ทำเหมือนกับว่า Puppy Love นิดๆหน่อยๆ ปิ๊งๆอะไรกันอย่างเงี้ย ก็ทำให้ดูหนังครับสนุกขึ้นนะฮะ เพราะว่า คนที่เข้าไปชมภาพยนตร์ซึ่งแน่นอนครับ มันก็ต้องเป็นกลุ่มวัยรุ่นมากกว่าอยู่แล้วนะครับ ข้อนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ
Well, sit down, Mister Scamander. I'm not gonna poison you.
ข้อดีข้อที่สามนะครับ ต้องบอกว่า ซี จี Effect ของเรื่องนี้นะครับ แบบว่าปล่อยพลังเวทใส่กันเนี่ย อื้อหือ ทำได้เนียนตาจริงๆนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ ผมไม่เคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ ไม่รู้ว่าแฮร์รี่พอตเตอร์มีพลังวาร์ปเหมือนกับเรื่องนี้หรือเปล่าครับ แบบฉากบางฉากวาร์ปได้อะ ฟึบฟึบหายตัวไปที่อื่นอะไรเงี้ย เฮ้ย ผมว่าเจ๋งดีอะ ถ้าแฮร์รี่มีพลังแบบนี้ก็ผมก็จะไปหาดูหน่อยฮะ อันนี้ก็เพื่อนๆคนไหนที่รับฟังผมอยู่นะครับ แล้วก็ช่วยมาคอมเมนต์บอกผมด้วยกันว่าเขามีพลังวาร์ปแบบในเรื่องนี้หรือเปล่านะฮะ ผมก็มีความสนใจนะฮะ ต่อไปนะครับ เช่นเคยนะครับ ถ้าใครได้ดูรีวิวหนังของผมนะครับ ผมก็จะมีข้อคิดแล้วก็มีข้อความในภาพยนตร์มาสอดแทรกให้นะครับ สำหรับเรื่องนี้ก็คือ ผมคนเดียวเท่านั้นที่เหมือนผม ซึ่งก็คือครับ ไม่มีใครนะครับมาสามารถทดแทนใครได้ หรือว่าไม่มีใครมา ทำสามารถเหมือนกับเราได้นะครับ มันก็มีแค่เพียงเราคนเดียวเท่านั้นนี่ที่มีชีวิตจิตใจเหมือนกับตัวเรานะครับ คนอื่นนะครับมากสุดก็อาจจะทำได้แค่คล้ายๆครับ หน้าตาก็อาจจะก๊อปปี้ได้นะครับ แต่ไม่สามารถก๊อปปี้จิตใจกันได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอยากจะนอกเรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์นิดหน่อยครับ ซึ่งถ้าใครนะครับหวัง ให้ใครมาแทนใครอะไรประมาณนี้นะครับ ผมบอกจริงๆเลยนะครับ จากประสบการณ์ตรงครับ มันไม่มีใครแทนใครได้หรอกครับ แล้วก็ถ้าเรานะครับรู้สึกสูญเสียหรือว่า พลาดพลั้งกับสิ่งที่เคยมีแล้วนะครับ แล้วก็หวังสิ่งอื่นมาทดแทนครับ ผมพูดตรงๆนะครับ มาทดแทนไม่ได้ แล้วก็เราก็ควรที่จะยอมรับความจริง แล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปได้แล้วนะครับ อาจจะทำชีวิตเราให้ดีขึ้น และก็ทำให้ชีวิตผู้อื่นดีขึ้นนะครับ มันก็อาจจะลบล้างความผิดที่เราเคยทำได้บ้างนะครับ สรุปเลยนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ผมให้คะแนนทั้งหมด เก้า เต็ม สิบ คะแนนนะครับ ต้องบอกว่าทำให้เรานะครับ ดึงอารมณ์ตัวเราเข้าสู่โลกเวทมนต์และสัตว์มหัศจรรย์ได้แบบเต็มรูปแบบเลยครับ และก็ใครที่ไม่เคยชมแฮร์รี่พอตเตอร์มาก่อนนะครับ ก็สามารถเข้าชมได้อย่างสนุกครับ หนังก็มีมุก entertain เรื่อยๆครับ ดูสนุกเพลินนะครับ ผู้ปกครองสามารถนำเด็กเข้ารับชมได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเพื่อนๆ และนี่ก็คือรีวิวหนังของผม หากเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ผมนะครับไม่ใช่นักรีวิวหนังมืออาชีพนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ช่วงเวลานี้ก็อาจจะติดภารกิจในชีวิตนะครับ ในทางด้านการงานนะครับ อาจจะไม่ได้มีโอกาสในการรีวิวภาพยนตร์มากนักแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับ ที่คอยรับชมและรับฟังผมเสมอมานะครับ ผมนะครับ ซึ่งแน่นอนเลยรู้ตัวเลยว่าผมนะครับ พูดมั่ว แล้วก็พูดนอกประเด็น แล้วก็รีวิวไม่ละเอียดนะครับ ผมพูดจริงๆ รีวิวค่อนข้างที่จะไม่ค่อย work เลยด้วยซ้ำนะครับ ผมก็พยายามปรับปรุงตัวมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ทุกกำลังใจเลยนะครับ แล้วก็ทุกนะครับ ทุกๆคอมเมนต์นะครับ ช่องของผมนะครับ ก็มีเจตนานะครับ เจตนาว่าอยากจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ทางเลือกให้ท่านที่ต้องการรับฟังรีวิวนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับ ก็ไม่ใช่เป็นช่องหลักนะครับ ก็ช่องหลักเขาทำดีอยู่แล้วครับ ก็น่าชื่นชมนะครับ เพราะผมก็ยังฟังช่องหลักนะครับ ในภาพยนตร์บางเรื่องที่ผมไม่ได้เข้ารับชมนะครับ ก็มันค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะครับ คำพูดของผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นความรู้สึกจริงๆที่อยากจะพูดนะครับ ก็มีแต่ความรู้สึกที่ขอบคุณทุกท่านนั่นแหละครับ ทั้งทางด้านคนที่ตั้งใจเข้ามาฟังก็ดี และคนที่หลงเข้ามาฟังถึงจุดๆนี้ก็ดีครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณจากใจ แล้วก็มีบางวิดีโอของผมนะครับ ที่มีเจตนาที่จะเผยแพร่ เผยแพร่หนังนะครับ เผยแพร่ภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายในเดือนถัดไปนะครับ ซึ่งรูปแบบการทำมันอาจจะซ้ำกับช่องอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอโทษด้วยครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันซ้ำทางด้านรูปแบบนะครับ แต่มีเจตนาที่จะเผยแพร่ว่าเดือนถัดไปเนี้ยมันก็มีหนังที่น่าสนุกที่ผมคัดมาให้ ท่านได้ลองรับฟังกัน ห้าหก เรื่องนี้นะอะไรอย่างนี้ครับ อันนี้ก็ต้องขอโทษจริงๆที่รูปแบบมันซ้ำนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเองก็ขอต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ผมอาจจะพูดนอกประเด็นเยอะไปหน่อยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
You can go down. It's an amazing space.